ประเทศไทยใกล้จะได้เจออุณหภูมิลดแบบฮวบฮาบแล้วนะครับในวันที่ 19-20 พฤศจิกายน 68 นี้ครับแต่พามาดูการพยากรณ์ของวันนี้ 18 พฤศจิกายน 68 ก่อนนะครับจากดาวเทียมครับจะเห็นได้ว่ามีเมฆแผ่นซึ่งเป็นเมฆชั้นกลางเนี่ยอยู่พื้นที่ภาคใต้นะครับก็จะมีฝนเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้ตกหนักมากนักครับส่วนพื้นที่ประเทศไทยตอนบนจะเห็นได้ว่าท้องฟ้าสดใสครับเมฆกับฝนลดลงกรมอุตุนิยมวิทยาก็เลยบอกว่าประเทศไทยตอนบนอาจจะมีฝนบ้างจากนั้น 19-20 พฤศจิกายน 68 นี้อุณหภูมิก็จะลดฮวบเลยนะครับโดยพื้นที่ภาคอีสานครับอุณหภูมิจะลดลง 5-7 องศาเซลเซียสขณะที่ภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลง 4-6 องศาเซลเซียสด้านภาคกลางรวมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตลอดจนภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง 2-5 องศาเซลเซียสนะครับแล้วอากาศเย็นถึงหนาวนี้ก็น่าจะลากยาวไปครับถึงวันที่ 23 พฤศจิกายน 68 นะครับแต่ว่าพื้นที่ภาคใต้จะเจอกับฝนตกเพิ่มขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ละท่านอยู่จังหวัดไหนอำเภออะไรบ้างเช้าวันนี้ 18 พฤศจิกายนอากาศเป็นยังไงบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ